โอ้ยเจ็บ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  โหเออ
สวย แป๊บนึงนะเธอเฮียเธอมีมีตัวว่ะ
โอ้ย อ๋อ อายุสมุกไป
เฮ้ยเดี๋ยว smoke ก่อนดีกว่า ฉัน smoke ก่อน ไอ้เฮีย เออนะไอ้เฮียเออนะไอ้เฮียระเบิดเธอ
กูตาย เออไม่โดนเออ
ระเบิดฉันปาปะวะ
มันมาปะ เออว่ะแปลก
กูปา กูปาระเบิดเหรอ เฮียอยู่นะ
ๆเพราะว่ามันก็มันยังมันยังไม่มาเท่าที่ได้ยินเสียงเฮ้ยมันเหลือตัวเดียว
Thank you.
ใช่ไป เธอเธอปั๊มยาก่อนขึ้นรถฉันนะ
อ่ะอ่ะ
เธอเธอยังฟาร์มอีกเหรอฮัลโหล
<laughs>
ਬੁੱਢੀਆਂ ਦੇ ਕੰਨ ਬੜੇ ਤੇਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ।
Pintu ke mana saja.
วงไหนดีวะเธอ อืม
อีเลยอีอีเว้ง
อี
ਹੇ ਰੱਬਾ,
อืม
อีเวน
ਓ ਬਲੂੰਸਰ ਕਿੰਨੀ ਦੂਰ ਆ
เว้ย ไม่เอานะ
ไม่ใช่อีเวน
ਹਜੇ।
เธอ
อีเวน <laughs>
ดีหรือเปล่า
มันเริ่มจะหัวร้อนแล้วไงเธอเริ่มจะตึง
โอ้ ประเด็นนี้เลย แย่เข้าไปเลยนะ เธอ
<laughs>
เอี้ยมันถึงก่อนเธออย่าให้มันได้ปืนเอาขึ้นมาไอ้เหี้ยเธอมันขึ้นไปแล้วไอ้เหี้ย
จริงเหรอ
ใช่มันขึ้นไปแล้ว มัมมี่มันเอานี่เธอเหี้ย
หาย
เธอนี่ เธอมันยังไม่ขึ้นไป
อะไรวะเธอเธอทำฉันสับสนไปหมด
มันมีคนเหรอ
ฉันก็นึกว่ามันขึ้นไปแล้ว
นั่นคือเธอเธอคือศัตรูเนี่ยเธอคานเข้ามาเธอคานเข้ามา
ฮัลโหลฮัลโหลสติอยู่ไหนฮัลโหล เธอว่าชะตาชีวิตเราจะจบกันเร็วๆนี้ปะ
ไอ้นั่นแม่งก็ยิงใหญ่เลยค่ะเป็นไรวะเดี๋ยวก่อนกูดูก่อน <laughs> อยู่ไหนเนี่ย เราต้องฮิวฮิวเซลแป๊บเดียว
เธอเอาเอานี้ไป
เฮ้ยเฮียเธอแบบบิกเธอ นึกว่าคนเดินเข้ามา เฮ้ยมาแล้วเธอ หยิบหมวกกันนะนี่แบบบิกเธออีกแล้วนึกว่าคนนี้อ่ะ
อืมค่ะ อะไรวะ <laughs>
แบบบิกอะไรอ่ะ
สติก่อนนะต้องมีเฮ้ยฝั่งนี้
เฮ้ยมีเพื่อนมันเหรอ
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนี้
Watch out!
สวย
เออถอยมาก่อนนะ
เฮ้ยมีตัวขึ้นมาจากคอนข้าง เนี่ยเนี่ยเนี่ย
Watch out!
มาละ
เออเอาดีฮัลโหล
สวย
ฮิตตี้เอาหนึ่งนะเธอ
คิตตี้
เอาหนึ่งเธอสมูก่อน
ได้ได้ได้
ลูกซองอ่ะ
อืมเราอยู่ในสโมกกันพอดีเลยอะเธอ
Thank you.
เออไปเอาของมานะ อยู่ในสมองในนี้ประชดว่ะ วงชนะแล้วเนี่ยอ๋อหยิบปืนผิดเธอฉันจะฉันจะขับรถไง <laughs> ฉันไป ฉันไปก้มไปก้มเก็บปืนฮัลโหล โอ๊ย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 
The red team is in the lead.
โอ๊ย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 กระสุนหมดเพื่อนเดี๋ยวไม่ เอี้ยเพื่อนเอากระสุนเข้าไปเหรอเอี้ยจะตายไม่มีกระสุนน่ะ
Killing spree for the red team!
มันปาระเบิดอ่ะ กระสุนเหลือเจ็ดนัดวะ โอ๊ย อ้าวกระสุนหมดไอ้เหี้ย
Enemy down!
เอ อ ขอบคุณที่รับชมและฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ